มา
คราวนี้ไป
อุ้ย
อัดมายัง
ไป อัดแล้ว
โอเคไปหาคินนี่เลย ไปสอนคินนี่ว่าให้กดอะไร
อุ้ยว่าไอติมโคตรสวยอยากกินอ่ะ ดูไอติมช็อก
ไม่น่ากิน
ว้าย
อู้อันนี้สวยดีฉันจะเอา
เนาะ
ดูทีนี้ดีกว่า
เหมือนบ้าน เหมือนบ้านคินนี่เป็นบ้านบาร์บี้อะ
เฮ้ยมันก็เหมือนนะโคตรสวยเลย ถ้าเจ้า อันไหนคือห้องน้ำทีนี้อะ
Yes มาถึงแล้ว
ห้องนี้น่าจะเป็นห้อง นี้
โอเคมา
ไหนไอ้คินี่อยู่ไหนนะ อุ้ยดูดิ
คินนี่อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะทำไมถึงฉันมีไอติมแล้วแล้วทำไมมันมีแต่ลูกศร
อันนี้คือที่อาบน้ำของคินี่
อ๋อ นี่ไงคินนี่ที่อาบน้ำของคินนี่อ่ะ
ดูดิ และอันนี้ก็
ฮะ ไหนเจอแล้วเหรอ
ชักโครก
นี่ไงคินนี่ตามลงมาเร็ว
อันนี้คือชักโครกอันนี้คือชักโครก
ตามลงมาเร็วเห็นปะอันนี้คินนี่อาบน้ำสิ
กดดีกดดี
น่ารัก
ที่ร้านไอติมอ่ะ ตรงไอติม
โอเคฉันว่าแล้วเชียวฉันว่าแล้วฉันว่าแล้ว
ดิ
สัตว์เลี้ยงเราขอนอนนะ
ฉันติด ฉันติดช่วยด้วยฉันติดฉันออกมาได้
คินนี่กดออก ไปดูดิที่นอนอ่ะ
ที่นอนเห็นไหม
คินนี่น้องหนูของคินนี่อยู่ไหนอ่ะ
น้องหนูของคินนี่นอนตรงนี้ได
เออฉันออกมาได้
้ โอเค
ช่วยด้วยฉันออกมาได้ฉันให้หมาเธอมาด้วยอะ
เฮ้ยคินนี่
คินนี่ออกมาใหม่ อ๋อคินนี่กลายเป็นเด็กก่อน
ช่วยฉันด้วย
คินนี่กลายเป็นเด็กก่อน
ฉันติด
คินนี่กลายเป็นเด็ก
เอออันนี้น่าจะเหมาะสำหรับนะ
โอเคมา คินนี่ไปนอนได้แล้ว
ที่อาบน้ำอะไรทำไม
เดี๋ยวนะอันนี้ คินนี่ไปอาบน้ำได้แล้ว เอ้ยไหนๆก็แล้วให้คิน
ทำไม ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ไหนๆก็แล้วให้มินดี้เป็นให้คินนี่เป็นเด็กเถอะ ไป
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อตู
ตู้ฟ้รีช
ไม่ใช่ตู้ฟิชตู้
ตู้เย็น
โอเคคินนี่เราขอโทษนะ
เสื้อผ้า
แต่คินนี่ต้องไปอาบน้ำใหม่อ่ะ
นี่ด้วยเป็นไงเป็นไง
ไอติมเหรอ
ใช่ไอติม อันนี้คือชักโครก เธอให้สัตว์เลี้ยงเธอนั่งชักโครกอ่ะ
เอาออกมาให้หน่อย
โอเคคิน
เอาฉันออกเองได้สิ เด็กมันกระโดดออกเองได้ดิ
ใช่แล้ว มาคินนี่มากินอาหารเช้ากัน
เป็นไอติม
คินนี่อะ
อุ้ยดูดิสัตว์เลี้ยงเธอกินอันนี้ได้ด้วยแล้วก็อันนี้คือน้ำอ่ะ
คินนี่เอา ไอติมอะไร
อันนี้คือน้ำอันนี้คือข้าว
คินนี่เอาไอติมอะไรเหรอ
เออไอติมมันที่ดา
ไอติม
เหมือนกัน
วานิลาสตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลต
เราเหมือนกัน ขอวานิลาแล้วก็ถ้วย วานิลาเป็นถ้วย
อ๋อต้องจ่ายอ่ะ ต้องจ่าย 1 บาทอ่ะเราไม่อยากจ่ายอ่ะ
ก็ 1 บาท 1 บาทนะคุ้มนะ
เราไม่อยากจ่าย
แต่เราคืนนี้ต้องจ่ายปะ
ทีนี้สร้างไอติมของตัวเองเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
คินนี่ต้องจ่าย
อ๋อมินดี้มินดี้มา
ทุกคนต้องจ่าย
ทำไมอ่ะ
ทำไอติมของตัวเองกันเถอะมินดี้มาเร็ว เดี๋ยวมาเร็วตรงเนี้ย
เคไหม
มาเราจะเอาโคน
ฉันจะเอาถ้วยฉันเอาวานิลา
จะเอาช็อกโกแลต
วานิลาวานิลาเอาวานิลาเยอะๆเลยฉันชอบ
และจะเอาช็อกโกแลตเวเฟอร์
แล้วก็เอา
เชอร์รี่ท็อปปิ้งแล้วกิน
สองอันนี้เลย
ดูดิมินดี้ด้วยไอติม
อุ้ยน่ากินนะดูดิดูดิ
ดูไอติมเราดิมานั่งกินแล้ว
อ่ะมันนี่ ได้แล้ว
ของเธอมันแบบ
นั่งกินกันเร็วมินดี้
ฉันไม่เอาเซรั่มอะไรหรอก
มินดี้มานั่งกินกันเร็ว
ถ้วยเล็ก
มานั่งกินดิ
ถ้วยจิ๋วหลิว
อืม อร่อยมากเลยเนาะ
สัตว์เลี้ยงฉันสามารถกินไปช่วย
โอ้ยอร่อยอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อย
แบบมันมีแบบ อร่อยอ่ะ crunchy อ่ะ
แป๊บนะฉันออกไปข้างนอกแป๊บนึงมันลูกสองชี้ให้ฉันออกไปที่ทำไม
อืมอร่อยมาก
ไม่ฉันออกมาทำไมนะ
ไม่รู้อ่ะ
แป๊บนะพวก
สัตว์เลี้ยงเราอยากอาบน้ำอ่ะขออาบน้ำหน่อยนะ
เฮ้ยทำไมมันชี้มาที่บ้านเพื่อนอ่ะฉันไม่เอาดีกว่า บ้านฉันมีน้ำเนี่ย
โอ้สัตว์เลี้ยงอยากกินช็อกโกแลต milk อะมินดี้มาเร็ว
แล้วก็นั่งให้สัตว์เลี้ยงฉันกินข้าว
อ่า
อาบน้ำด้วย
ฉันจะเก็บตังค์หลายๆบาทเพื่อไปซื้อรถเหมือน
ใครอยากกินนมช็อกโกแลตบ้าง
อะไรคือนมช็อกโกแลต เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไหนอะ
ไปฉันเถอะตามลงมาเร็ว
ไป
ไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเคป่ะยี่ถ้าขับรถของเธอเลย
บ้านคินี้เหมือนสวรรค์เลยอะ
จริง ส่วนบ้านมินดี้มันเป็นบ้านนอนหลับเลยอะ
บ้านจิ๋ว
หมายถึงเธอคิดว่าบ้านพวกเราแบบแนวแบบนอนหลับอะ
เวนดี้ งั้นเวนดี้งั้นเธอต้องเก็บตังค์
ง่วงอะ
ไม่ต้องเก็บ
200 เอ้ย2,000
ไม่ต้องเก็บตังค์หรอกเพราะว่าฉันซื้อบ้านได้แล้วแต่แบบนะคุณบอกว่ามันไม่คุ้มอ่ะ
เราไปรับคินนี่มาก่อน
ก็
ไม่ร้านพิซซ่าเธอก็ดีอยู่แล้ว
ตังค์ที่ฉันจ่ายไปคือเท่าไหร่นะ200 ไอ้ 2,150 บาท
ดูดิ มันเลีย
โอเคคินนี่เข้ารถเร็วเข้ารถเร็ว
น่ารักอ่ะ
ไปเดี๋ยว
สวย
โอเคมินดี้คินนี่นั่งข้างหลังรถไหม
เอาดิ
อ่ะฮะ
ไปนั่งข้างหลังรถ
แล้ว
ไป
โอ๊ย
คินนี่มานะ
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ โอเคไป
ไปขับเลยมินดี้อย่าลืมที่เราสอนนะตอนจะเลี้ยวให้ช้า
จะไปไหนอ่ะ ดู
โอเคอ๋อเดี๋ยวนะ เราต้องทำนี้ก่อนอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งโอ้
โว้ยรถพึ่ง
รอ ก่อนรอก่อนนะ อย่าเพิ่งนะ
โอเค อ่ะ
เราต้องดูก่อน โอเคโอเคมินดี้มินดี้ไปมาเร็ว อ่ะตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไป ตรงไป ตรงขับตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยว
เลี้ยวไหนเลี้ยวซ้ายเลย
เดี๋ยวไปด้านโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวไปตรงนั้นก็ได้ คราวนี้ ขึ้นสะพาน จะไปเอานมช็อกโกแลตกันคิดนี้อยากกินนมช็อกโกแลตไหมเดี๋ยวไปที่ร้านนั้นนะเห็นปะร้านเขียวๆอ่ะ จอดรถก่อนจอดรถก่อน
อุ้ยน่ากินอ่ะเห็นหน้าปกก็อยากกินแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยดูดินมช็อกโกแลต น้ำนมปังเนี่ย อุ้ยดูดิอ๋ออันนี้ร้านสะดวกซื้อ
โอ้ย200 บาทเลยเหรอ
อะไร1 บาท
200 บาทนะ
200 บาทเลยเหรอ
โอ้โหสัตว์เลี้ยงอยากกินของพรีเมียมอ่ะ
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
หาก่อน
โดนัทอุ้ยโดนัทเคลือบครีม
นี่ไง นมช็อกโกแลต
น่ากินน่ากิน
<coughs> เอาแก้วตรงไหนอันนี้ไงนมช็อกโกแลต เดี๋ยวนะ เอาอยู่ไหนอ่ะ
พีชเพชรฉันให้มา
นี่อะไรทุกคนเข้ามาในตู้เร็ว ว้าว
ต้องโทรหา แบตเหลือ1อ่ะ
อ้าว เปลี่ยนเป็นของวินดี้ดิ
เราไปนั่งเราไปนั่ง
เฮ้ยเปลี่ยนเครื่อง
แบตเราไปนั่งจะบอกฉันนี้
ทำไมไม่โทร
เออช่างเถอะช่างเถอะเดี๋ยวไปนั่ง เข้าห้องน้ำก่อน
สะดุด โอเค
พอดีเครื่องเราออกแบตหมดก็เลยใช้เครื่อง
โอ้ยังไม่ได้โทรเลย เอาเลือกคินนี้แบตหมดด้วยอ่ะ
อ่า
น่าจะ แต่ว่ามินดี้มาดูเร็วดูตรง
เอาทีนี้โทรเครื่องอีกเครื่องหนึ่งอยู่ ทีนี้โทรอีกเครื่องหนึ่งอยู่อ่ะ ทีนี้โทรอีกเครื่องหนึ่งอยู่อ่ะ
ดีมาเร็วตามมา อะไรมินดี้ทำอะไรอยู่อะ ใช่สิ เออมินดี้ เอากินเมลอนสลานะ เออทีนี้น่าจะแบตหมดอ่ะ
ไม่ทีนี้ไม่ได้แบตหมด เหรอทีนี้แบตหมดเหรอ
นี่ตามเรามาแล้ว
เออทีนี้แบตหมดว่ะ เออแต่ว่า
นี่ตามเรามา ช็อกโกแลต milk มา เอาเดี๋ยวแล้วนี่ไง chocolate milk มา นี่ว้าวที่นี่ดูที่นี่ดิ
โอ้ ที่สวยมากเลย
ไปซื้อ chocolate milk เลย เออเก็บไว้ให้สัตว์เลี้ยงกิน ก็จบคลิปแค่นี้นะทุกคน เออซื้อดิ เออเธอกินเลยเธอกินเลย
อย่าเพิ่ง
อร่อยมาก ทำให้พาสัตว์เลี้ยงเดิน ก็จบ <laughs> คลิปแค่นี้นะทุกคน bye bye
บาย
วินดี้เธอพาสัตว์เลี้ยงเธอไปเดินดิ
โอเค
ก็คลิปนี้ก็แบตหมดแล้ว